ประเทศไทย เราสร้างขยะมากถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ตันต่อวัน
ปัญหาขยะก็เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันบริโภคสินค้าแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อสุขภาพสังคมและสิ่งแวดล้อม
ก็ได้เรื่องของภาวะโลกร้อน อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้น ผลกระทบที่ตามมาก็คือภัยธรรมชาติที่รุนแรงมากขึ้น
เป็นรายงานครั้งสำคัญครั้งประวัติศาสตร์เลยค่ะของสหประชาชาติที่บ่งชี้ค่ะว่ามนุษย์เราเนี่ยแหละเป็นตัวการที่ทำให้โลกร้อนขึ้นอิทธิพลของมนุษย์คิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัจจัยที่ทำให้ธารน้ำแข็งละลายระบบการทำงานของโลกมันเสียหายจนเกินแก้แล้วบางส่วน
เราจะมีวิธีไหนได้บ้างในการช่วยโลกใบนี้ของเราครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับเรื่องเล่าวันนี้ พบกับดิฉันปวิตาค่ะ จากวิดีโอเมื่อสักครู่ จะเห็นได้ว่ามีปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จึงถึงเวลาแล้ว ที่ทุกคนจะต้องตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นส่วนหนึ่งในการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งส่วนที่สำคัญมากที่สุดนอกจากผู้ผลิตก็คือผู้บริโภคค่ะ ที่จะต้องคำนึงถึงการบริโภคอย่างพอดี พอกิน และคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดต่อสังคมโดยรวมมากกว่าความพึงพอใจส่วนบุคคล และจะต้องตัดสินใจในทางเลือกต่างๆด้วยทฤษฎีกระบวนการตัดสินใจทั้ง เจ็ด ขั้นตอน ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญและอยู่ภายในจิตใจของผู้บริโภค โดยในปัจจุบันเราจะเห็นว่าการดำเนินชีวิตรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าการดำเนินชีวิตสีเขียว มีการเชื่อมโยงกิจกรรมในชีวิตประจำวันเข้ากับประเด็นด้านสิ่งแวดล้อม และยังมีกลุ่มผู้บริโภคที่ยอมจ่ายสินค้าในราคาแพง เพื่อเลือกแบรนด์ที่ช่วยเหลือสังคม หรือที่เรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคแบบ conscious life ซึ่งผู้บริโภคกลุ่มนี้ต้องการสร้างผลกระทบเชิงบวกให้เกิดขึ้นในสังคมและสิ่งแวดล้อม ผ่านการกระทำต่างๆในชีวิตประจำวัน จึงส่งผลให้ธุรกิจต่างๆทั่วโลก หันมาให้ความสำคัญกับการดำเนินงานที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม เช่น รองเท้าแบรนด์ Toms Starbucks ไทยเบฟ โดยคุณศิลปศรจะเป็นผู้ให้ข้อมูลในส่วนนี้ค่ะ
รองเท้าแบรนด์ Toms ได้จัด One for One Campaign เพื่อมอบรองเท้าหนึ่งคู่เมื่อมีคนซื้อรองเท้า Toms หนึ่งคู่ให้กับเด็กๆที่ไม่มีรองเท้าใส่ ซึ่งในปัจจุบัน Toms ได้มอบรองเท้ากว่า เจ็ดสิบห้า ล้านคู่ให้กับเด็กๆที่ไม่มีรองเท้าใส่ทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีการให้ความสำคัญกับโครงการอื่นๆ เช่น โครงการแว่นตาเพื่อการมองเห็นที่ดีขึ้น เพื่อมอบแว่นให้กับคนกว่า ห้าแสน คนทั่วโลก อีกหนึ่งบริษัทนั่นก็คือ Starbucks ที่มีการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมจำนวนมาก เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ได้มีการจัดโครงการ twenty-two Together เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสอง ปีที่ดำเนินการในประเทศไทย เพื่อมอบกาแฟและเครื่องดื่มให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานเพื่อสังคม อีกสิ่งหนึ่งที่ Starbucks ได้ให้ความสำคัญมาอย่างยาวนานนั่นก็คือ การปรับปรุงการศึกษาและการฝึกอบรมให้กับชาวไร่กาแฟ เพื่อปรับปรุงคุณภาพของกาแฟ และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนชาวไร่กาแฟ นอกจากนี้ยังมีการตั้งเป้าหมายเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ลดปริมาณการใช้น้ำ และลดจำนวนขยะลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ สิ่งเหล่านี้เองแสดงให้เห็นว่าบริษัท Starbucks ให้ความสำคัญกับการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก อีกหนึ่งบริษัทที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีอย่างไทยเบฟเองก็ได้มีการจัดโครงการ Serve Responsibly เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับผู้ให้บริการแอลกอฮอล์ โดยเป็นการจัดอบรมเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายการควบคุมแอลกอฮอล์และความรู้จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เข้าใจถึงการบริโภคแอลกอฮอล์อย่างเหมาะสม สำหรับช่วงแรกของรายการเรื่องเล่าวันนี้ได้จบลงแล้ว ในช่วงถัดไปคุณผู้ชมจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมบริษัทต่างๆถึงได้หันมาให้ความสำคัญกับการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ติดตามช่วงถัดไปค่ะ
พบกับช่วงที่ สอง ดิฉันนภศรจะมาพูดถึงตัวอย่างบทความที่เกี่ยวข้องกับการทำ ซี เอส อาร์ ในปัจจุบัน เป็นการเลือกใช้กลุ่มตัวอย่าง สาม ด้านคือ คุณภาพการบริการ ภาพลักษณ์องค์กร และความไว้วางใจขององค์กรที่มีต่อการดำเนินงานโดยรับผิดชอบต่อสังคม จะทำให้เกิดพฤติกรรม สอง ด้าน คือ ความตั้งใจซื้อและการบอกต่อ ทำให้ผู้บริโภคเกิดการรับรู้ใน สี่ รูปแบบ คือ ความรับผิดชอบด้านกฎหมาย ด้านการให้เพื่อสังคม ด้านจริยธรรม และด้านเศรษฐกิจ จากการวิเคราะห์ทำให้ทราบผลดีของการทำ ซี เอส อาร์ นั่นก็คือการเพิ่มยอดขาย และเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาด รวมถึงเพิ่มความนิยมในหมู่ผู้บริโภค พื้นฐานแล้วธุรกิจควรทำภายใต้กฎหมายที่กำหนดไว้ รวมถึงใส่ใจด้านจริยธรรมและด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงด้านต่างๆที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ นอกจากนี้จะเห็นได้จากองค์กรหลายๆองค์กรได้จัดตั้งกิจกรรมเพื่อสังคมและกิจกรรมเพื่อการกุศลเกิดขึ้นค่ะ
และจากผลสำรวจนะคะ เรื่องของแบรนด์ ซี เอส อาร์ กับคำถามที่ว่าโครงการเพื่อสังคมนะคะ ช่วยสร้างยอดขายจริงหรือไม่ค่ะ จากการสำรวจนะคะ พบว่าปัจจัยในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ส่งผลโดยตรงกับความนิยมที่มีผลต่อแบรนด์ต่างๆมากขึ้นค่ะ ผู้บริโภคส่วนใหญ่นะคะ จะยอมจ่ายเงินในราคาที่สูงขึ้น เพื่อแลกกับความมั่นใจว่าสินค้าที่ซื้อนั้น ผลิตมาจากบริษัทที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ผู้บริโภคในญี่ปุ่นนะคะ กว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการใช้รถยนต์ไฮบริด ซึ่งมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่ารถยนต์ทั่วไป โดยผู้บริโภคต่างให้ความเห็นตรงกันนะคะ ว่าการตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความหมายมากกว่าเรื่องของความหรูหราของรถ ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้รถยนต์อย่าง Toyota Prius ซึ่งเป็นรถไฮบริดที่ออกจำหน่ายในเวลานั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ และในส่วนของบทความที่สองนะคะ ซี เอส อาร์ ยาดีลดเสี่ยงขององค์กรค่ะ การลงทุนใน ซี เอส อาร์ อย่างต่อเนื่องนะคะ รับเป็นกลไกในการพัฒนาความก้าวหน้าให้กับองค์กร ในด้านของการบริหารความเสี่ยงค่ะ แม้ว่าจะจับต้องไม่ได้ทางร่างกายนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่จับต้องได้ทางจิตใจค่ะ วิกฤตภาพลักษณ์นะคะ เป็นความเสี่ยงประเภทหนึ่งที่สามารถสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลให้กับองค์กรค่ะ ผลกระทบจากวิกฤตภาพลักษณ์เหล่านี้นะคะ สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน คือการที่หุ้นของบริษัทเหล่านี้นะคะ ได้ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรง สะท้อนถึงความรู้สึกที่ไม่ดีของตลาดต่อองค์กรค่ะ และโดยสรุปแล้วนะคะ การลงทุนในกิจกรรม ซี เอส อาร์ อย่างต่อเนื่อง เป็นกลไกในการพัฒนาความก้าวหน้าให้กับองค์กรค่ะ ในด้านของการบริหารความเสี่ยง ทั้งยังสามารถใช้สร้างและรักษาภาพลักษณ์ที่มีต่อองค์กรอีกด้วย การที่ประชาชนแล้วก็ผู้บริโภคนะคะ ได้เห็นความดีขององค์กรอย่างต่อเนื่อง ถึงความจริงใจที่องค์กรมีต่อชุมชน สังคม และก็สิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้นะคะ สะท้อนถึงคำกล่าวที่ลึกซึ้งของอดีตเลขาธิการสหประชาชาติค่ะ ที่กล่าวไว้ว่าถ้าสังคมอยู่ไม่ได้ ธุรกิจก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
พบกับช่วงสุดท้ายของรายการ จากการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างรับผิดชอบ ทำให้ทราบว่าพฤติกรรมการเลือกซื้อและเลือกใช้สินค้าของผู้บริโภค ใส่ใจต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น และมีแนวโน้มที่จะยอมจ่ายแพงให้กับแบรนด์ที่ช่วยเหลือสังคมและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม หรือเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคแบบ conscious led ค่ะ ซึ่งผู้บริโภคและนักลงทุนในปัจจุบันให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้มากขึ้น และให้ความสนใจเรื่องความเสี่ยงของการเกิดวิกฤตภาพลักษณ์ที่สะท้อนถึงความรู้สึกที่ไม่ดีของตลาดต่อองค์กร ซึ่งองค์กรจะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องเล่าวันนี้ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ